เขารอเพื่อนอยู่ที่นี่อ่ะดูสิไม่มีผู้หญิงเลย
แฟนเก่าฉันนิสัยยังเลวเหมือนเดิมเลยมันจะหลอกผู้หญิงแล้วสินะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะบ๊ายบายโทษทีนะพอดีพี่ไปคุยงานกับลูกค้ามาแล้วนี่หนูสั่งอะไรหรือยังคะ
เออยังไม่ได้สั่งเลยอะรอพี่มาอยู่
เท่าที่ฉันรู้เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
นี่แกมายุ่งอะไรด้วยฮะ
เมื่อกี้พี่ไปคุยกับแฟนของพี่มาใช่ปะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
แกพูดบ้าอะไรของแก
คือเรื่องมันเป็นงี้นะเธอน่ะเป็นชู้
เขารอเพื่อนอยู่ที่นี่อ่ะดูสิไม่มีผู้หญิงเลยโอเคงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะที่บอกอะฉันไปละ
เออนี่เดี๋ยวสินะตี้
มะนาวเราสองคนก็เลิกไปตั้งนานแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยแล้วอีกอย่างฉันกับน้องเขายังไม่มีอะไรกันอีก
ไม่มีอะไรกันงั้นเหรอลืมไปคนไร้ศีลธรรมแบบพี่อะคงคิดว่าความรู้สึกของผู้หญิงเป็นเรื่องไร้สาระ
หนูหนูเดี๋ยวลุงขอขวดเปล่าหนูหน่อยสิ
นี่ลุงถอยไปเลยไป
ตอนแรกฉันสงสัยเกี่ยวกับศีลธรรมของพี่ก๊อฟมาตลอดพี่ก๊อฟเขาแค่ขอขวดน้ำเองนะ
แต่หนูยังกินน้ำไม่หมดเลยนะพี่เปิดให้
แต่พี่ก๊อฟดีกับฉันมากฉันเลยไม่ได้สนใจอะไรนี่ค่ะ
โอ้โหขอบใจมากหนูขอบใจ
แต่แฟนคนปัจจุบันของฉันไม่เหมือนเขาเลย
คนละครึ่ง จะได้เอาขวดไปให้ลุงเขา
ลุงคะ
ครับ
หนูให้ค่ะ
โอ้โหขอบใจมากหนู
ที่รักก็ปอกผลไม้มาให้นี่เป็นไรหรือเปล่า
พี่ก๊อฟดูรูปกลุ่มหนูกับเพื่อนสิคะหน้าหนูโทรมที่สุดในกลุ่มเลยอะ
พี่ว่านะคนที่ลงรูปเนี่ยน่าจะแต่งแค่ตัวเองไม่แต่งให้เพื่อนบ้างล้างหน้าออกมาเนี่ยก็ทุเรศเหมือนกันนั่นแหละ
พี่ก๊อฟถ้าพี่จะปลอบใจหนูเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดน่าเกลียดขนาดนี้เลยนะยังไงพวกนี้ก็เป็นเพื่อนของหนูนะพี่ก๊อฟมักจะชอบพูดดูถูกคนอื่นเสมอ แต่เขาเวลาพูดจะน่าฟังและควบคุมวิธีการพูดของตัวเองได้ดีตลอด
หืมดูดิหน้าฉันแก่อยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อืมก็เพราะว่าแกเนี่ยทำโอทีจนดึกไงใต้ตาก็เลยคล้ำหน้าก็เลยโทรมแบบเนี้ย
แค่รูปภาพอ่ะมันบ่งบอกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว คนที่จะสวยจริงๆอะนะต้องสวยจากข้างในด้วย เรื่องภายนอกอ่ะมันดูแลตัวเองกันได้
พี่ดีนี่ปลอบคนเก่งมากเลยนะคะ
สุดท้ายฉันก็ได้เห็นตัวตนจริงๆของพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟวันนี้หนูเหนื่อยมากเลยอะค่ะหนูซื้อของมาเยอะแยะเลยนะแต่ว่าหนูอะดันลืมซื้ออาหารเย็นหนูก็เลยต้องกลับไปซื้ออะค่ะวันนี้พี่รีบกลับมากินข้าวด้วยกันนะ
สมควรแล้ว ซื้อของแค่นี้ลืมจ่ายเงิน โง่จริงๆเลย
อะไรกันเนี่ย
หันหลังสิ นั่นแหละ อาบน้ำได้เลย
พี่ก๊อฟหนูอยู่ข้างนอกนะอาบน้ำอะไรกัน ฮัลโหล
ฮัลโหลมะนาว คือไลน์ก็มันเข้าไม่ได้อะเหมือนโดนแฮ็กเลยอะ
หนูรู้นะว่าวันนั้นไลน์ของพี่ไม่ได้โดนแฮก แต่พี่อะคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วส่งผิดแชทต่างหาก
ส่งไปแชทอะไร แกพูดอะไรของแก
หนูจะบอกอะไรให้นะ คนไร้ศีลธรรมแบบพี่ไม่สมควรที่จะคบใครทั้งนั้น
ตอนแรกหนูก็คิดอยู่ว่าทำไมพี่ทำตัวแปลกๆอะ ที่แท้ก็แอบมานัดเจอแฟนเก่านี่เอง
เฮ้ยนี่เธอไม่ใช่แบบนั้นนะคือ
นี่คือแฟนผมเอง คนนี้ต่างหากคนที่คุณควรจะไปหา
เออ
เราเลิกกันเถอะไอ้ผู้ชายเฮงซวย
นี่ นัตตี้ฟังพี่อธิบายก่อนคือไม่ใช่อย่างที่คิดนะนัตตี้นี่